ช่วงเจ็ดประจันบาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเจ็ดประจัญบานวันนี้เราเลือก Community Shield คู่วีแกนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเป็นแมตช์ประเพณีก่อนเปิดฤดูกาลฟุตบอลอังกฤษนะครับเป็นประจำแล้วแชมป์ เอฟ เอ คัพเจอกับ แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับโดยเกมนี้ วีแกนนะครับของโอเว่นคอยนี่แม้ว่าจะเสียกุนซืออย่างโรเบโตมาร์ติเนสไปแต่โอเว่นคอยมาทำทีมทรงบอลยังดีนะครับเพราะตัวผู้เล่นเก่งๆก็ยังเหลืออยู่นะครับในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเดวิดมอยโอ้โหถ้าไปดูฟอร์มในช่วง pre-season ผมว่า ขี้เหร่มากเลยครับนะครับแทบจะไม่ชนะใครเลยนะครับแล้วระบบการเล่นก็ดูเหมือนจะลองผิด ลองถูกความลงตัวยังไม่มีแล้วก็ปัญหาเรื่องเวนรูนี่ด้วยมันถ่วงอยู่นะครับเพราะว่าจะปล่อยจะไปหรือไม่ให้ไปอันนี้ก็กังวลอยู่เลยดูว่าวันนี้ถึงแม้ว่าแมนยูจะตัวผู้เล่นหลักอย่างคนอื่นที่เหลือครับโรบินฟานเพอร์ซี่ไมเคิลคาริก นะครับนานี่อันเดอร์สันพวกนี้อยู่กันครบแต่ผมมองว่าไม่ง่ายที่จะชนะวีแกนซึ่งวันนี้จะมาเล่นเหนียวแล้วรอสวนกลับครับแมนยูถ้าจะชนะสูสีไม่มีไอ้หวังที่จะชนะกันแบบ สี่ ห้า ศูนย์ ไม่มีทางเต็มที่ก็ชนะ หนึ่งศูนย์ เท่านั้นครับแมนยูวันนี้หรือไม่ดีไม่ดีจะเสมอและยิงลูกโทษด้วยนะครับไม่เชื่อก็รอติดตามดูครับ
สวัสดีครับ พบกับผมอ้วนเพมเกอร์อีกครั้งครับ ช่วงเจ็ดประจันบานนะครับ ก็จะมีเกม Community Shield นะครับ ที่เตะกันวันอาทิตย์นี้ที่เวมบลีย์นะครับ เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับแชมป์ เอฟ เอ คัพนั่นคือวีแกนแอตเลติกนะฮะก็เล่นที่เวมบลีย์ดูแล้วแมนยูอาจจะมีฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยดีนะครับในการอุ่นเครื่องแล้วก็อาจจะ ขลุกขลักนิดหน่อยครับเกมนี้วีแกนเองนะครับผลงาน ในการเล่นที่ผ่านมาก็ทำได้ดีเดียวครับเวลาเจอกับทีมใหญ่นะครับแม้ว่าจะเป็นทีมรองบอลตกลงไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพก็ตามนะครับยังเชื่อว่าวีแกนนะครับได้ได้ซ้อมมาพอสมควรแล้วก็เล่นเกมแมตช์จริงไปแล้วด้วยนะครับยังเชื่อว่าแมนยูเหนื่อยครับเกมนี้ไม่แน่อาจจะมีพลิกล็อกเหมือนกันนะครับเชื่อว่า มีสิทธิ์ที่จะเป็นวีแกนพลิกล็อกครับผมให้วีแกนพลิกล็อกชนะแมนยู สองหนึ่ง ครับ
สวัสดีครับผมบอมโกลเด้นบอยนะครับผู้ดำเนินรายการแฟนพันธุ์แท้กีฬามวย สัปดาห์นี้ก็จะเป็นการเปิดศักราชของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับก็แน่นอนครับจะเป็นการเตะ Community Shield กันก่อนนะครับระหว่างสองทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับวีแกนแชมป์ เอฟ เอ คัพคู่นี้เนี่ยจริงๆใครเขาบอกว่าเอ๊ะแชมป์ Community Shield เนี่ยส่วนมากเนี่ยถ้าชนะแล้วจะไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับแต่ผมว่าครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นการยกเว้นนะครับเพราะเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย จะเป็นการพิสูจน์นะครับเกมยังเป็นทางการนัดแรกของเดวิดมอยส์นะครับเชื่อว่าแมตช์นี้เนี่ย เตะกันมันแน่นอนและคิดว่าชัยชนะน่าจะเป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
สวัสดีครับ กลับมาอีกทีวันอาทิตย์ครับ เป็นฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์เปิดหัวฟุตบอลอังกฤษก่อนจะเริ่มพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ เกมระหว่างแมนยูไนเต็ดกับวีแกนต้องบอกว่าทั้งสองทีม ต่างชั้นกันมากแมนยูไนเต็ดเพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาในฤดูกาลที่แล้ว ส่วนวีแกนได้แชมป์ เอฟ เอ คัพแล้วก็ตกชั้นไปแล้วเรียบร้อย ตัวผู้เล่นหลักๆของวีแกนนะครับถูกปล่อยกับเอเวอร์ตันอันโตลินอัลคารัสอารุณาโคเน่ไปแล้วนะครับจะเสริมก็มีแค่เจมส์แม็กซ์คลีนจากซันเดอร์แลนด์แค่นั้น ส่วนแมนยูไนเต็ดผลงานอุ่นเครื่องไม่ดี แต่ผมเชื่อว่ากลับมาเริ่มทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ อย่างพรีเมียร์ลีกหรือว่าคอมมูนิตี้ชิลด์เดวิดมอยส์น่าจะเอาจริงแล้ว เกมนี้ไม่ใช่งานง่ายของแมนยูแต่เชื่อว่าศักดิ์ศรีของแมนยูน่าจะดีกว่าวีแกนเยอะ ผมเชื่อว่าจบเกมแมนยูเป็นผู้ชนะ สกอร์น่าจะอยู่ที่ สองประตูต่อหนึ่งครับ
สวัสดีครับสำหรับคู่คอนคอมมูนิตี้ชิลด์เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จะพบกับวีแกนนะเจ้าของ เอฟ เอ คัพแล้วตกไปอยู่เดอะแชมเปี้ยนชิพเรียบร้อยแล้วโอ้โหแมนยูนี่ไม่ดีเลยนะครับถ้าสภาพร่างกายได้ ไม่ดีขึ้นกว่าที่เมืองไทย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะลีหมิงว่าวันนี้เนี่ย หืดขึ้นคอนะเชียร์วีแกนดีกว่าเพราะเข้ามานี่ฮึกเหิมอยากจะล้มยักษ์และเดวิดมอมาเนี่ยตัวก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยเวนรูนี่ก็เจ็บนะฮะ bye bye ปูนปูนแน่นอนฤดูกาลนี้เปิดไปได้ไม่ถึงสิบแมตช์โดนไล่ออกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ กลับมาอยู่กับผมแจ็คเล่อีกครั้งหนึ่งนะฮะในช่วงของเจ็ดประจัญบานวันนี้เปลี่ยนอารมณ์มาที่ฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์กันบ้าง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งถ้วยการกุศลที่เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าฟุตบอลอังกฤษฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกำลังจะกลับมาฟาดแข้งกันแล้วนะครับ เกมนี้เป็นเกมของแชมป์เก่านะฮะแมนยูนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับวีแกนนะครับก็ถือว่าคู่นี้ ถามว่าชื่อชั้นมันใกล้เคียงกันไหมก็คงไม่ใกล้เคียงอยู่แล้วนะฮะทีมแมนยูเนี่ยเป็นถึงแชมป์เก่านะครับก็คงต้องบอกว่ามีความเป็นต่อทีมอย่างวีแกนเยอะเลยใช่ไหมฮะคุณโทนคุงครับผม
ใช่ครับ
อ่าแมนยูนี่ใครเป็นกุนซือฮะ
เดวิดมอยครับ
ใช่ครับเพราะว่าเดวิดมอยเนี่ยเพิ่งขึ้นมาด้วยนะฮะ ใช่ครับครึ่งมอยเพิ่งว่ายังไม่รู้ว่ายาวหรือเปล่าสัญญาก็อ่าก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันขึ้นอยู่กับผลงานเขานะครับอ่ะมาดูที่ผลการแข่งขันของคู่นี้แมนยูยังไม่ได้เสริมใครนะฮะณชั่วโมงนี้นะครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเสียนักเตะสำคัญอย่างเวรูนี่ไปหรือเปล่าฟอร์มในช่วง pre-season ก็ต้องบอกว่าไม่ดีซะด้วยนะครับสำหรับลูกทีมของเดวิดมอยนะฮะส่วนวีแกนนะฮะก็ต้องติดตามดูครับภายในสภาพทีมวีแกนที่ไม่มีโรเบโตมาร์ติเนสแล้วทีมของวีแกนจะยังแข็งแกร่งกับฟุตบอลนัดเดียวฟุตบอลถ้วยแบบนี้อยู่ไหมก็น่าติดตามครับคู่นี้ผมมองว่าแมนยูก็คงยังเป็นทีมที่ดีกว่านะฮะแต่ก็คงไม่ได้ถึงขนาดกับเอามาเขาเรียกว่ามาเอาชนะแบบขาดขาดนะครับผมมองว่าคู่นี้แมนยูอาจจะเบียดเบียดครับชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้ยังไงก็ฟันธงครับแมนยูชนะ หนึ่งศูนย์ ครับผม
ช่วงเจ็ดประจันบาน